เอาครับ หลังจากควันไฟสงบลงนะครับ
เอา
เฮาก็มาเปิดข้างบนครับ สรุปแล้วพอได้อยู่ในเงาไม้สองเงานี้ครับ อยู่จอมปลวกจอมแรกนะครับ อ๋อ เปิดขึ้นมาแล้วครับ มาลุ้นกันบ้างครับพี่น้อง ว่าจะมีจักฐานครับผม
ได้บ่
แม่เพิ่นนอกควันนะครับ อย่าดราม่ากันเด้อครับพี่น้อง วิธีหากินตามอีสานบ้านเฮาครับผม โอ้ย ปาดพี่น้อง สองถาด โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ฐานสาม
สองฐานงามๆครับพี่น้อง เอ้ย เบิ่งข้างในครับ เบิ่งข้างใน ไอ้ยะ เต็มเลยครับพี่น้อง
ไปไป
สวยงามแฮงครับ
มองไหม
อืด
บ่เอาดูขึ้นหลายแท้
หยิบเอาหน่อยสิเจ้า
บ่
มันหลายแม่มันสิฟื้น
ฐานที่สามครับผม นี่ฐานที่สามครับ
นี่บ่ฟื้นบ่
อันนี้จะเป็นฐานแรก
บ่
ข้างล่างจะเป็นฐานแรกครับผม นะ เต็มเด้อครับพี่น้อง เต็มเด้อ อันนี้จะเป็นฐานที่สองครับ อู้ สุดยอดครับ วันนี้ถือว่าหมานครับ ไปลุ้นกันต่ออีกฮังหนึ่งครับผม คืนนี้เอาแค่สองหลังพอ หลังที่สามค่อยว่ากันใหม่ครับ